สวัสดีค่ะทุกคนใครที่กำลังวางแผนจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า หรือวางแผนจะติดตั้ง solar cell เปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดประหยัดค่าไฟต้องมาดู Living Idea EP นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะได้อยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่ของการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ค่ะ เพราะว่า MEA ตอนนี้เองค่ะ เขามีธุรกิจ service ที่ดูแลเรื่องของระบบไฟฟ้าแบบ one stop service เลย ผ่าน KEN by MEA ดังนั้นใครที่กำลังจะติดตั้ง ev charger หรือว่า Solar Cell นะคะ อยากรู้ว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ มีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็จุดเด่นของ KEN by MEA คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ KEN by MEA คืออะไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้านครหลวงยังไง จริงๆ แล้ว KEN by MEA เนี่ยคือเขาเป็นธุรกิจ service ที่เพิ่มขึ้นมาจากภารกิจหลักของการไฟฟ้านครหลวงที่เขาจะดูแลเรื่องของงานไฟฟ้าตามครัวเรือนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยของ KEN by MEA เนี่ยคือเขาก็จะมาคอยดูแลเรื่องของงานไฟฟ้าต่างๆ ให้เรา โดยปัจจุบันนะคะเขาจะมี service ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการออกแบบระบบไฟฟ้าค่ะ อย่างที่ 2 คือการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า อันที่ 3 นะคะจะเป็นเกี่ยวข้องกับการติดตั้ง solar cell และสุดท้ายค่ะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ EV หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งทั้ง 4 service นี้เองเนี่ย KEN by MEA คือเขารับดูแลตั้งแต่งานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก การพาณิชยกรรมหรือการค้าต่างๆ รวมไปถึงตามครัวเรือนของบ้านเราด้วยค่ะ แต่ถ้าพูดถึง 4 service เนี่ยดูอาจจะไกลตัวไปนิดนึงนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยดามองว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ house owner หรือว่าตามบ้านของเราเนี่ยน่าจะเหมาะกับ2 service หลังค่ะ ก็คือการติดตั้ง solar cell แล้วก็ ev charger แต่ทำไมเราจะต้องติดตั้งกับ KEN by MEA เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต้องบอกว่าตลาดในการติดตั้ง solar cell เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายเจ้าลงมาเล่นกันนะคะ แล้วก็แต่ละเจ้าเองเขาก็จะมีจุดเด่นจุดแข็งที่แตกต่างกันไป บางเจ้านะคะเขาจะมีแอปพลิเคชันเอาไว้ดูแล้วก็คำนวณค่าไฟได้มี interface ที่แตกต่างกัน แต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมเรายังจะต้องติดตั้งกับ KEN by MEA อยู่ KEN by MEA มีข้อดีอะไรบ้าง ส่วนตัวแล้วนะคะ ดาวมองว่าถ้าเกิดว่าเราติดตั้ง solar cell ไม่ว่าเจ้าไหนก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ยังจะต้องติดต่อการไฟฟ้าเพื่อขอเชื่อมต่อระบบไฟฟ้า แล้วก็เปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าถูกไหมคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพนนทบุรี หรือว่าอยู่สมุทรปราการเนี่ยยังไงก็ต้องติดต่อผ่านการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งอย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้จุดเด่นของการไฟฟ้าหรือว่า MEA เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาสามารถทำเป็นแบบรูปแบบ one stop service ได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับใครหลาย ๆ คนที่ไม่อยากจะติดต่อหลาย ๆ ทางนะคะ ติดต่อทางเดียวแล้วก็ได้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เองเนี่ยเขาก็รับรองคุณภาพเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ด้วยค่ะ โดย service ในการติดตั้ง solar cell นะคะ อย่างแรกเลยทาง MEA เนี่ยคือเขาจะเข้าไปดูแล้วก็ประเมินหน้างานก่อนค่ะว่าจะต้องติดตั้งในทิศทางใดดำเนินการในรูปแบบไหนนะคะ อย่างที่2เนี่ยคือเขาจะลองดูค่ะว่าพฤติกรรมการใช้ไฟของบ้านนั้นๆเนี่ยเป็นแบบไหนหรือที่เขาเรียกว่า load profile ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของ MEA นะทุกคน เพราะจริงๆแล้วคือเขาน่าจะมี record หรือว่าประวัติการใช้ไฟของเราอยู่แล้วค่ะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือเขาจะไปดูพื้นที่ที่ใช้ติด solar cell หรือที่เรียกว่า solar rooftop ว่าเหมาะสมกับการติดตั้งไหม และสุดท้ายนะคะก็คือเช็คเรื่องของระบบไฟฟ้าของบ้านเราก่อนค่ะ ถ้าเป็นระบบเก่าจะต้องรื้อใหม่หรือเปล่า หรือว่าระบบนี้รองรับแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าทาง KEN by MEA เนี่ยคือเขาบอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะหน้างานแบบไหนหลังคาเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคะ คือเขาเนี่ยรับติดตั้งทั้งหมด คำถามสำคัญของใครหลายคนก็คือเรื่องของมิเตอร์ใช่ไหมคะ ซึ่ง KEN by MEA เนี่ยคือเขาก็จะเปลี่ยนมิเตอร์ให้นะคะ เป็นมิเตอร์แบบ 2 ทิศทางค่ะ โดยเราสามารถที่จะอ่านค่าไฟหรือว่าไฟเนี่ยที่ไหลเข้ามาในบ้านเราได้ แล้วก็ยังอ่านค่าไฟที่ไหลออกจากบ้านเราไปยังระบบของการไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการจะขายค่าไฟเนี่ยเข้าไปยังระบบของการไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าใครที่ไม่ต้องการขายไฟไปยังระบบของการไฟฟ้าเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนมิเตอร์นะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของระบบการผลิตไฟฟ้าจำเป็นจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ป้องกันไฟไหลย้อนกลับเข้าไปในระบบค่ะ และเรื่องของงานรับประกันเองนะคะ ทาง KEN by MEA เนี่ยเขาก็รับประกันงานติดตั้งแล้วก็บำรุงรักษาให้ฟรีถึง 2 ปีนะคะ รวมไปถึงมีการเช็คสุขภาพไฟฟ้าของบ้านเราให้อีกด้วยฟรีอีก 2 ปีค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถอุ่นใจได้แล้วค่ะว่านอกจากเราจะได้ประหยัดค่าไฟใช้พลังงานสะอาดแล้วก็ยังมีความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ใครที่ซื้อรถ EV หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็มักจะมีของแถมอย่าง charger ติดผนัง หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ wall box นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอแถมมาให้แล้วเราอาจจะคิดว่าเออมันก็จบแล้วเขามาติดตั้งให้พร้อมเลย จริงๆแล้วยังมีการบ้านสำคัญที่เรายังต้องทำเองอีกด้วยค่ะ ก็คือเรื่องของการเช็คกำลังไฟฟ้า แล้วเราจะต้องเปลี่ยนขนาดมิเตอร์หรือเปล่า อันนี้เราจะรู้ได้ยังไง สิ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือต้องมีคนคำนวณให้ถูกไหมคะ เพื่อความปลอดภัยของเราแล้วไฟฟ้าไม่ลัดวงจรด้วย ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านทั่วไปถ้าไม่ใช่บ้านยุคสมัยใหม่แบบปี 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนใหญ่บอกได้เลยค่ะว่าไม่น่าจะเพียงพอในเรื่องของกำลังไฟอยู่แล้ว อันนี้ก็เลยเป็นจุดแข็งของ KEN by MEA เพราะว่าสิ่งที่เขาจะทำอย่างแรกก็คือคำนวณการใช้ไฟของบ้านเรา ที่จะต้องใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าการติดตั้ง wall box เนี่ยมันค่อนข้างกินกระแสไฟฟ้ามากเลยนะทุกคน คืออยู่ที่ประมาณสัก 32A หรือเทียบเท่าการใช้ไฟบ้านหนึ่งหลังเลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยพอเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะติดตั้งให้ การคำนวณเนี่ยสำคัญมากนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคำนวณมาไม่เพียงพออย่างที่ดาบอกไปนะ ไฟฟ้าลัดวงจรได้ หรือว่าบางทีไฟตกต่างๆ มันก็ทำให้การใช้งานของเราเนี่ยไม่ราบรื่นใช่ไหมคะ และตอนนี้เองนะคะ KEN by MEA เขาก็มีแพ็กเกจในการติดตั้ง ev charger มาแล้วค่ะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทสำหรับไฟ 1 เฟสค่ะ แล้วก็อยู่ที่ 46,000 บาทสำหรับงานไฟ 3 เฟสนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ สนใจจะติดตั้ง ev charger หรือว่า Solar Cell รวมไปถึง service อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า สามารถติดต่อผ่าน call center 1130 ได้เลยค่ะ หวังว่า Living Idea คลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หลายคนที่กำลังจะติดตั้ง ev charger แล้วก็ Solar Cell กันค่ะ